ชาวอาเซียนว่าไง เมื่อชาวกัมพูชาพบว่าเครื่องชั่งน้ำหนักมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นประเด็นดราม่ามาจากชาวเขมรคนหนึ่งที่เขาเชื่อว่าภาพแกะสลักจากกำแพงหิน สื่อให้เข้าใจได้ว่ามันคือเครื่องชั่งน้ำหนัก ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นของบรรพบุรุษชาวเขมรทำให้ชาวอาเซียนจำนวนหนึ่งได้เข้ามาร่วมแสดงความเห็น โดยบางคอมเมนต์บอกว่าดูเหมือนเขมรจะเป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือบางคอมเมนต์บอกว่าอ้าวนึกว่าเป็นต้นตำรับในการให้น้ำเกลือหรือให้เลือด และอีกคอมเมนต์บอกว่าเขมรมีตาชั่งเมื่อนานมาแล้ว และก่อนจะไปฟังรายละเอียดในช่วงต่อไป ฝากกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ชาวกัมพูชาแชร์ภาพแกะสลักจากกำแพงหิน พร้อมด้วยภาพเครื่องชั่งน้ำหนัก แล้วขึ้นแคปชั่นว่าบรรพบุรุษทิ้งรูปปั้นโบราณไว้ให้ลูกหลานเขมร จงใส่ใจกับสิ่งที่เรายังมี ถึงแม้ชาวเขมรคนนี้จะไม่ได้พูดถึงโดยตรงว่ามันเป็นเครื่องชั่งน้ำหนัก แต่ภาพและแคปชั่นที่สื่อออกมาทำให้คนทั่วไปสามารถตีความได้ ว่าชาวกัมพูชาพยายามจะสื่อให้คนทั่วไปเข้าใจว่าอย่างไร เพราะมีชาวกัมพูชาบางส่วนมักจะนำภาพแกะสลักจากกำแพงหิน ออกมาโชว์ให้ชาวโลกเห็นกันอยู่เสมอ และก็พากันตีความไปต่างๆ นานา แม้แต่ผ้าสบายในชุดไทย ก็มีแกะสลักไว้ที่กำแพงหิน รวมถึงประเพณีลอยกระทง ก็ยังมีแกะสลักไว้ที่กำแพงหิน นี่เป็นการตีความของชาวกัมพูชาบางคนเท่านั้นนะครับ ซึ่งมีออกมาให้เราเห็นกันอยู่เสมอ และคราวนี้เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักก็ถูกแกะสลักไว้ที่กำแพงหินอีกเช่นกัน และสำหรับประเด็นภาพแกะสลักเครื่องชั่งน้ำหนักนี้เองทำให้มีชาวอาเซียนเป็นจำนวนมากได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกับประเด็นนี้นะครับ เริ่มที่มุมมองแรกนะครับเป็นของชาวเวียดนามนะครับเข้ามาแสดงความเห็นว่าดูเหมือนเขมรจะอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คอมเมนต์ต่อไปได้เข้ามาตั้งข้อสังเกตเอาไว้โดยกล่าวว่า ฝนตกถือใบตองกันฝน ก็ถือเป็นการตีความของแต่ละคนนะครับจากภาพแกะสลักที่เห็น เพราะชาวเขมรยังเชื่อว่าเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักได้ แล้วทำไมคนอื่นจะเชื่อว่าเป็นใบตองบ้างไม่ได้ใช่ไหมครับคอมเมนต์ต่อไปกล่าวว่าอ้าวนึกว่าเป็นต้นตำรับให้น้ำเกลือหรือให้เลือด ก็ถือเป็นการจินตนาการจากภาพแกะสลัก ซึ่งจะแตกต่างกันออกไปตามความคิดของแต่ละคน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า หลายประเทศในโลกคิดพัฒนาต่อไป แต่น้อยประเทศอย่างกัมพูชาที่ยุ่งอยู่แต่อดีต ตามหลักการที่ว่าพอไม่มีอะไรให้โชว์ ก็จะโชว์แต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆอย่างนั้นพอทำบ่อยๆ ก็จะดูไร้สาระหน่อย ชาวมาเลเข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าตลก คอมเมนต์ของคนไทยเข้ามากล่าวว่า จินตนาการสำคัญกว่าความคิด มุมมองต่อไปยังเป็นของคนไทยนะครับ เข้ามาแสดงความเห็นด้วยอารมณ์ขันว่า คงเป็นแบบดิจิตอลด้วยแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับเข้ามาแสดงความเห็นว่า Don't เขมร to me ตลกมากเขมร มุมมองต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่า จินตนาการของเขมรไม่มีที่สิ้นสุด คอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวฟิลิปปินส์นะครับเขากล่าวว่าคิดว่าเข้าโรงพยาบาลและต้องการของเหลวในหลอดเลือดดำชาวเวียดนามคนต่อไปเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยประโยคสั้นๆว่าทุกอย่างมาจากกัมพูชา ต่อไปเป็นมุมมองของชาวเขมรนะครับเขาเข้ามาแสดงความเห็นว่ากำแพงแห่งอังกอร์ไม่โกหกและความจริงเจ็บปวด ชาวเขมรอีกคนเข้ามาแสดงความเห็นว่าว้าวเขมรมีตาชั่งเมื่อนานมาแล้วคอมเมนต์ต่อไปยังเป็นของชาวเขมรนะครับได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยประโยคสั้นๆว่าอิจฉาหรือก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ชาวเขมรเขาจะสนับสนุนแนวคิดของชาวเขมรด้วยกันคอมเมนต์ต่อไปเป็นของคนไทยได้เข้ามาตั้งคำถามว่าทำไมถึงมีรูปวาดเกือบทุกๆเหตุการณ์อยากรู้จริงๆมีการตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าอินเดียเป็นคนสร้างฝรั่งเศสเป็นคนบูรณะไม่แปลกที่จะมีทรวดทรงคล้ายๆสิ่งต่างๆขนาดรูปสยามยังมีในกำแพงวัดเลยแต่เขมรลบออกมีการตอบกลับคอมเมนต์นี้อีกครั้งหนึ่งว่าสงสัยมานานแล้วทำไมเขาแกะได้หลายเหตุการณ์มากมุมมองต่อไปยังเป็นของคนไทยนะครับได้เข้ามาตั้งข้อสังเกตว่าถ้าสมัยนั้นคิดเครื่องชั่งได้ขนาดนี้แล้วสมัยนี้ทำไมล้าหลังควรไปดาวอังคารได้แล้ว คอมเมนต์ต่อไปได้เข้ามาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาพแกะสลักเอาไว้ว่าเขมรนั่นมันเครื่องตีให้สัญญาณเกราะไม้เกราะลอตีบ่งบอกสัญญาณเตือนหรือตีเพื่อร้องทุกข์คอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวเขมรเข้ามาแสดงความเห็นว่าใช่แน่นอนเมืองอังกอร์เป็นเมืองโบราณที่ได้รับการพัฒนามากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกมนุษย์มีคอมเมนต์ตอบกลับชาวเขมรคนนี้ว่าแต่ประเทศเขมรมีการพัฒนาเป็นอันดับท้ายๆของอาเซียนน่าสงสารมากคอมเมนต์ถัดไปยังเป็นของชาวเขมรนะครับเข้ามาแสดงความเห็นว่าคนขแมรน่าทึ่งคนไทยเข้ามาตอบกลับชาวเขมรคนนี้โดยตั้งเป็นคำถามกลับไปว่าขอทานหรือเปล่าชาวเขมรตอบกลับว่าคุณบ้าไปแล้ว มุมมองต่อไปเป็นของคนไทยนะครับได้เข้ามาอธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมโดยได้เข้ามาอธิบายว่าวัฒนธรรมต่างๆมันก็นำเข้ามาจากอินเดียเดิมแทบทั้งนั้นแล้วนำมาแพร่กระจายในภูมิภาคนี้รวมทั้งไทยและเขมรซึ่งไทยเราได้นำมาต่อยอดจนดังระดับโลกในปัจจุบันซึ่งเขมรไม่ต่อยอดเพราะไม่เคยเห็นค่าของมันพอวันนี้มันมีมูลค่าเขมรก็อยากจะได้บ้างจึงอ้างว่านั่นเป็นของเขมรเฉยทั้งๆที่เขมรไม่เคยเห็นค่ามันเลยถ้าเขมรอยากทำแบบไทยต้องย้อนกลับไปเอาแบบดั้งเดิมมาต่อยอดไม่ใช่เอาที่ไทยพัฒนาแล้วมาบอกว่าเป็นของตัวเองแบบนี้ใช้ไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเขมรเขามาโพสต์สั้นๆว่าว้าวคนไทยตอบกลับว่าประเทศแห่งจินตนาการและอีกคนบอกว่ายังมีคนเชื่ออยู่อีกหรือ คอมเมนต์ถัดไปเป็นของชาวเขมรนะครับ เข้ามาแสดงความเห็นว่าฉันเห็นบ้านหลังที่สองกำลังมาอิจฉา มุมมองต่อไปเข้ามาแสดงความเห็นว่า การจมอยู่กับอดีตและจินตนาการเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ไม่สมจริง จะไม่ช่วยให้ประเทศเขมรพัฒนาได้ มุมมองต่อไปเป็นของชาวเวียดนามนะครับ เข้ามาแสดงความเห็นว่า ไทยเกรียน กัมพูชาตลกมาก คอมเมนต์ถัดไปยังเป็นของชาวเวียดนามนะครับ เข้ามาแสดงความเห็นว่าทำไมพวกเขาถึงถอยหลังมากขึ้น มุมมองถัดไปมาแสดงความเห็นว่า คนสมัยโน้นช่างต่างจากคนสมัยนี้ ชาวเขมรคนต่อไปได้เข้ามาแสดงความเห็นว่า ความไม่รู้และความอิจฉา มักล้อเลียนทุกอย่างทำให้พวกเขาดีขึ้น มุมมองต่อไปบอกว่า ชอบไอเดียนะ เอาไปเขียนเป็นการ์ตูนได้ ชาวเขมรคนต่อไปเข้ามาบ่นว่าเสียมกับเวียดนาม มักจะแซะคนเขมร มีคนเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ของชาวเขมรคนนี้ว่า ความคิดของเหยื่ออีกแล้ว ไม่มีใครรังแกคุณ คุณไม่ใช่เหยื่อโตขึ้น ต่อไปจะเป็น2คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เป็นของคนไทยเรานะครับ โดยคอมเมนต์แรกเขาบอกว่า เส้นบางๆ ระหว่างจินตนาการกับหลอน และคอมเมนต์ปิดท้ายได้เข้ามาตั้งคำถามว่า คุณต้องการหมอไหม ครับผม นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน ที่เข้ามาร่วมแสดงความเห็น หลังจากที่ชาวเขมรได้แชร์ภาพแกะสลักจากกำแพงหิน และพยายามสื่อให้คนทั่วไปเข้าใจว่ามันเป็นภาพเครื่องชั่งน้ำหนัก ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ มุมมองของชาวอาเซียนหลายต่อหลายคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเวียดนามและก็คนไทย รวมถึงชาวมาเลและฟิลิปปินส์ดูจะไม่ค่อยเชื่อนะครับ แล้วก็มองเป็นเรื่องตลกด้วยซ้ำบางคนบอกว่าเป็นการให้เลือดเป็นการให้น้ำเกลือไปเลย ชาวเขมรที่เข้ามาร่วมแสดงความเห็น ก็เข้ามาสนับสนุนความเชื่อนี้นะครับ บางคนก็เชื่อว่าเขมรมีตาชั่งมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่สมัยอังกอร์ของเขาอะนะครับ มีการใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษาต่างประเทศนะครับ บางคอมเมนต์ก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนบ้าง ก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ในส่วนของความคิดเห็นที่มีคำพูดที่ไม่สุภาพหรือมีความรุนแรง ก็ต้องมีการปรับให้เกิดความเหมาะสมในการนำเสนอนะครับ การอ้างภาพแกะสลักจากกำแพงหินของชาวเขมรในกรณีต่างๆ เราเห็นกันมาบ่อยครั้งเลยนะครับ และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ชาวเขมรส่วนหนึ่งเขาเชื่อว่ามีเครื่องชั่งน้ำหนักมาตั้งแต่สมัยโบราณ สมัยบรรพบุรุษของชาวเขมร ชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นมีมุมมองยังไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับประเด็นต่างๆของคลิปนี้ ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป หากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไป กราบขออภัยมาณโอกาสนี้ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ ฝากกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางสารพัดสารพันเป็นการให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจ มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ ร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ